ใช้หนี้กรรมสุนัข และแมว โดย หลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม หลักพระอภิธรรม7คัมภีร์บอกไว้ว่า เจตนาหังภิกขเว กัมมังวถามิ เจตนาเป็นตัวกรรม ถ้าไม่มีเจตนาเป็นกิริยา ยกตัวอย่างอย่างโยมมารักษาศีลกัน จะรู้อย่างไรว่าศีลขาด ตอบได้อย่างเดียวว่าคือเจตนา ถ้าไม่เจตนา ศีลไม่ขาดหรอก ยกตัวอย่าง โยมเดินออกไป มีผ้าคลุมแมวอยู่ก็ไม่ทราบ นึกว่าผ้าเช็ดเท้า ก็ไปเหยียบผ้าเข้า ถูกลูกแมว พอดีเปิดออกมา ตาย เหยียบเสียเละแล้ว ศีลขาดไหม ไม่ขาด แต่ใจเศร้าหมอง พี่โถเอ๋ย ไม่น่าจะมาขวางพระบาทาเลย ตายแล้ว ศีลไม่ขาด แต่ด่างพร้อย ใจเศร้าหมอง เป็นกิริยา แต่หากเราสร้างความดี 80% ต้องใช้โดยมารยาทหลักพระอภิธรรม อธิบายไว้ไม่ละเอียด ต้องอาศัยประสบการณ์ โดยกิริยาต้องใช้ หมายความว่าอย่างไร ยกตัวอย่าง อาตมาไปร้านโยมขายแก้ว อาตมาก็ไปเลือกแก้ว โดยไม่เจตนา แก้วลื่นหลุดมือตกเพลง แตกแล้ว อาตมาต้องถามโยมแม่ค้าว่า แก้วใบละเท่าไหร่จ๊ะ ใบละ2 บาทเจ้าค่ะ เอาไปเลย2 บาท อ๋อ ไม่เป็นไร ท่านมีบุญคุณกับดิฉัน หลวงพ่อเจ้าคะ แค่2 บาทเท่านั้น เรียกว่าอโหสิกรรม ไม่ต้องใช้ เข้าใจไหมนี่ แต่ถ้าโยมกับอาตมาไม่รู้จักกันเลย ไม่เคยสร้างความดีต่อกัน ก็ต้องใช้ตามระเบียบ2 บาท นี่เป็นกิริยาต้องใช้นะ บางทีพระอาจารย์อธิบายไม่ถูก โอ้ย ไม่ต้องจ่าย ยกตัวอย่าง อาตมาสร้างความดี กระทุ้งพื้นหอประชุม ตอนนั้นยังไม่มีหลังคา ไม่มีฝา มองดูแล้ว ไม่มีอะไรขวางทาง ก็เหวี่ยงขอนไม้ออกไป เพื่อกองรวมกันไว้ พอดีสุนัขบ้านมันวิ่งมาจากไหนไม่ทราบ ขอนไม้ชนจมูกอย่างแรง เลือดพุ่งฉูดเลย อย่างนี้เป็นกิริยา พอไม่ได้เจตนา สุนัขตัวนี้วิ่งมาโดยบังเอิญ เราไม่ได้เลี้ยงมันนะ ถ้าเลี้ยงมันอาจจะอโหสิกรรมให้เราก็ได้ อาตมาเลยไปเอารางจืดอยู่หลังกุฏิอาตมา มาโขกกับน้ำสาวข้าว กรอกเข้าไปในปากสุนัข ปรากฏว่าสุนัขฟื้น วิ่งลุกได้เลย อยู่ต่อมาได้เดือนเดียว อาตมาไปพูดที่ศาลาประชาคมที่ลพบุรี ตอนเพลไปฉันอยู่ที่บ้านนายอำเภอ พอฉันเสร็จแล้วก็ไปดูวัดสร้างใหม่ที่เมืองใหม่ มีเต็นท์อยู่คนฟังประมาณ100คน อาตมาก็ไปนั่งที่กุฏิสมภาร มีสมภารนั่งอยู่ก่อนแล้ว พอดีมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น สมภารก็ลุกไปรับโทรศัพท์ในกุฏิ พออาตมาไปถึงสมภารลุกไปเท่านั้นแหละ ลมเกมาเลย แปลเป็นภาษาไทยว่าลมแดง ภาษาชาวบ้านเรียกว่าลมบ้าหมู หมุนจนเต็นท์พังหมด คนทั้ง100คนไม่เป็นอะไร แต่ลมพัดไปเป ซึ่งแหลมพอดีเลย มาเทียมที่จมูกอาตมาคนเดียว ถ้าสมภารนั่งอยู่ด้วยกันต้องตายก่อน เพราะนั่งอยู่ข้างหน้า พอโดนจมูกอาตมาเลือดพุ่งแล้ว ลมบ้าหมูหายไปเลย ไม่มีอีกเลย เห็นไหมนี่ กฎแห่งกรรม โดยกิริยาต้องใช้อย่างนี้ ถ้าหากว่าเราไม่สร้างความดีเลยนะ ยังไม่รับใช้ไปใช้ชาติหน้าเลย ขอฝากไว้ด้วย ความดีจะมีอุปสรรค ถ้าเราสร้างความดีต้องมีคนด่าคนว่าต้องทนต่อไป พระเอกในหนังในละคร ต้องลำบากอย่างนั้นอย่างนี้แหละ ถ้าใครชอบสบายไม่ใช่พระเอกนางเอก ใช้ไม่ได้เป็นตัวเบ็ดเตล็ดเป็นตัวหางเครื่องอันนี้เข้าใจนะ อาตมาก็เลือดไหลไปเลย พวกโยมลุกขึ้นมาพยุง อาตมาบอกว่าไม่ต้องเรื่องเล็ก เลยเล่าให้สมภารฟัง คนที่นั่นก็ฟังไปด้วย บรรยายธรรมะเรื่องกฎแห่งกรรมให้ฟัง ที่ศาลาประชาคม เขาให้พูดเรื่องความสามัคคี เลือดยังเต็มอยู่ที่จมูกอาตมา หมอเข้ามาจะเช็ดให้อาตมาบอกไม่ต้อง เดี๋ยวจะเอาไว้เป็นพยาน แว่นกระเด็นไป แต่ไม่มีกฎแห่งกรรมเรื่องแว่น แว่นเลยไม่แตก เพราะเราเหวี่ยงขอนไม้ไป สุนัขไม่มีแว่น ถ้าสุนัขมีแว่นแว่นเราก็ต้องแตก เห็นชัดไหมนี่ อาตมาพูดไป นายกเทศมนตรีก็ถามว่า หลวงพ่อที่จมูกมีเลือดเป็นอะไรน่ะ อาตมาบอกเฉยๆเดี๋ยวรู้ เลยพูด1 ชั่วโมงจบรายการ ว่ากฎแห่งกรรมของเรา อยู่มาไม่ช้าเป็นกิริยา เมื่อปีนี้เอง ปี 2532 อาตมาพูดจากหอประชุมเสร็จ แล้วก็ไปที่กุฏิชั้น2 ตี 2แล้วไม่มีใครเดินแล้ว อาตมาเทน้ำร้อนจากกระติกเทใส่ขันสาดลงทางหน้าต่าง แมววิ่งมาพอดีเลย แมวก็ร้องแบ๊ว ตายหรือเปล่าก็ไม่ทราบ อยู่ต่อมาไม่พอเดือนนะ กระติกที่มีเกลียวมันระเบิด น้ำลวกตรงขาอาตมาเลย กำลังห่มผ้าอยู่ไม่รู้จักร้อน พอเลิกผ้าออกมาหน่อยเท่านั้น หนังลอกออกพอสมควรแต่หายแล้ว ไม่ต้องดูนะอยู่ในผ้า ถ้าไม่เชื่อจะเปิดให้ดู ลึกเลยจริงๆนะ นี่แหละ เจตนาหังภิกขเว กัมมังวทามิ เจตนาเป็นตัวกรรม ไม่ได้เจตนาเป็นตัวกิริยา แต่สร้างความดีต้องใช้ไปเลย ชาติหน้าไม่ต้องไปใช้หนี้ ถ้าคนสร้างความดีมาก รีบใช้ชาตินี้ แต่คนสร้างความดี แต่ยังไม่ละความชั่ว ยังใช้หนี้ชาตินี้ไม่ได้ รวมทั้งดอกทั้งต้น ไปใช้ในนรกนู่น ใช้ชาตินี้ ชาติหน้าจะได้ไม่ต้องมีกรรม จะไม่ดีกว่าหรือ ขอฝากไว้ด้วย